สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ AIMSTAR Podcast อี พี ที่ แปดสิบเก้า นะครับ วันนี้นะครับคุณหมอก็อยากจะมาแบ่งปันนะครับ มุมมองหนึ่งนะครับ ที่รู้สึกว่าถ้าเราเนี่ยนะครับได้เรียนรู้หรือว่าเราได้เข้าใจแล้วก็สามารถที่จะนำมาใช้เนี่ยมันก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตได้ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเราสามารถนำมาใช้ในการสร้างธุรกิจ AIMSTAR ให้ประสบความสำเร็จได้อีกด้วยนะครับ สิ่งนั้นก็คือคำว่าจุดเด่นนั่นเองนะครับ จุดเด่นของคนในอาชีพต่างๆนะครับ ซึ่งคนที่เขาจะสามารถประสบความสำเร็จในอาชีพต่างๆได้นั้นเนี่ยแน่นอนนะครับว่าทุกคนเนี่ยก็จะมีจุดเด่นมากมายนะครับ คือเรียกได้ว่ามีคุณสมบัติของคนที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับ แต่วันนี้คุณหมอจะนำเสนอในมุมมองหรือว่าเรียกว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ที่คุณหมอจะหยิบยกเอาจุดเด่นสักหนึ่งอย่างในแต่ละอาชีพนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับได้มีโอกาสนะครับที่จะเรียนรู้แล้วก็นำมาใช้ในการสร้างธุรกิจเอมตาให้ประสบความสำเร็จนะครับ อาชีพแรกเลยนะครับ ก็คือนักกีฬานั่นเองนะครับ นักกีฬามืออาชีพเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าอย่างที่บอกนะครับ ก็คือเขาจะมีจุดเด่นหลายอย่างเหลือเกินนะครับ แต่ว่าหนึ่งในจุดเด่นที่คุณหมอรู้สึกว่ามันมีความสำคัญมากๆของนักกีฬาเลยเนี่ยนะครับ ก็คือนักกีฬาเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีวินัยเป็นอย่างมากๆ หรือว่ามีวินัยสูงมากๆนั่นเองนะครับ เพราะว่าการที่เขาจะประสบความสำเร็จในการแข่งขันได้เนี่ยมันเริ่มต้นมาจากการที่เขาจะต้องผ่านการฝึกซ้อมอย่างหนัก ฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง ฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอทุกวันนะครับ มีการกำหนดเวลาในการฝึกซ้อมเนี่ยอย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ นักกีฬาทุกคนเนี่ยก็จะต้องมาฝึกซ้อมตามเวลานัดหมายในทุกๆวันนะครับ เขาจะต้องมีการเตรียมตัวเองนะครับ อย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องนะครับ มีความรับผิดชอบสูงนะครับ เพราะว่าการมีวินัยเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เขาเนี่ยนะครับ สามารถที่จะพัฒนาความสามารถของตัวเองจาก จากการฝึกซ้อมทุกๆวันเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อถึงเวลาของการแข่งขันเนี่ยเขาก็สามารถที่จะใช้มันให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ประสบความสำเร็จในการแข่งขัน หรือเรียกง่ายๆว่าชนะการแข่งขันได้นั่นเองนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจเอมตาเนี่ยเราก็จำเป็นนะครับที่จะต้องเป็นคนหนึ่งเลยนะครับ ที่มีวินัยในการสร้างธุรกิจนะครับ การมีวินัยในการสร้างธุรกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือการจัดแบ่งเวลานะครับ หรือเรียกว่าการบริหารเวลาในการทำงานพื้นฐานของเราเนี่ยอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ต่อเนื่อง เพราะว่า บางคนเนี่ยนะครับทำธุรกิจ AIMSTAR เป็นพาร์ทไทม์บางคนทำธุรกิจ AIMSTAR แบบ full time นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะทำธุรกิจ AIMSTAR แบบไหนก็ตามนะครับสิ่งสำคัญเลยก็คือเราจะต้องจัดแบ่งเวลาในการสร้างธุรกิจนะครับเราจะต้องรู้ว่าเวลาเนี้ยเป็นเวลาที่เราจะต้องสร้างงานเวลาเนี้ยเป็นเวลาที่เราทำงานประจำ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะขี้เกียจไม่ได้นะครับเราจะต้องขยันเราจะต้องวางแผนการทำงานให้การสปอนเซอร์อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับมีการนำเสนอแผนธุรกิจและเราก็ต้องทำธุรกิจ AIMSTAR ตามแผนงานที่เราวางแผนเอาไว้นะครับและที่สำคัญมากๆเราก็ต้องควบคุมตัวเองให้ทำทุกอย่างเป็นไปตามแผนนั่นเองเราจะไม่สามารถที่จะมาทำธุรกิจ AIMSTAR ตามอารมณ์อารมณ์ที่อยากทำเราก็ทำอารมณ์ไม่อยากทำเราก็ไม่ทำถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จมันก็จะยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการมีวินัยเนี่ยมันก็คือการที่เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะควบคุมตัวเองเนี่ยให้ลงมือทำงานเนี่ยตามแผนที่เราได้วางไว้นั่นเองนะครับ เราถึงจะสามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจ AIMSTAR ได้นะครับ อาชีพต่อมานะครับก็คืออาชีพแพทย์นะครับคนที่เป็นแพทย์เนี่ยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่มีความรู้นะครับในเรื่องของการรักษาผู้ป่วยนะครับเขาจะอัปเดตความรู้หรือเรียกว่าเรียนรู้ความรู้ใหม่ๆทางการแพทย์อย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องนะครับแต่สำหรับส่วนตัวคุณหมอแล้วเนี่ยคุณหมอว่าจุดเด่นอย่างหนึ่งของคนเป็นแพทย์เลยนะครับแล้วก็น่าจะถูกฝึกมาตั้งแต่สมัยที่อยู่ระหว่างการเรียนแพทย์นั่นก็คือคนเป็นแพทย์เนี่ยจะต้องเป็นคนช่างสังเกตนะครับเพราะคนเป็นแพทย์เนี่ยเขาจะต้องฝึกในการที่จะสังเกตอาการของผู้ป่วยการเปลี่ยนแปลงอาการของผู้ป่วยแม้เพียงเล็กน้อยเนี่ยเขาก็จะต้องสังเกตได้ว่าเออผู้ป่วยเนี่ยมีอาการเปลี่ยนแปลงไปนะตรงนั้นเนี่ยมันไม่มันไม่ปกตินะตรงนี้มันผิดปกตินะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้รู้ว่าเขาจะต้องจัดการในการรักษาแบบไหนนะครับเพื่อที่จะทำให้คนไข้เนี่ยสามารถหายป่วยได้นะครับหรือว่าเวลาที่แพทย์เนี่ยเขาคุยกับผู้ป่วยเนี่ยเขาก็จะต้องสังเกตในการตอบคำถามของผู้ป่วย เพื่อที่จะได้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็นำมาใช้ในการวินิจฉัยโรคได้อย่างถูกต้องมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีการสังเกตมากมายเลยนะครับในกระบวนการการรักษาผู้ป่วยนะครับเช่นเดียวกันนะครับกับเวลาที่เราทำธุรกิจ AIMSTAR เนี่ยเราก็จะต้องฝึกเป็นคนช่างสังเกตนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในขั้นตอนหรือกระบวนการการติดตามดูแลองค์กรธุรกิจหรือดูแล downline ของเราเนี่ยเราจะต้องฝึกในการหัดสังเกตทุกขั้นตอนเลยยกตัวอย่างเช่นนะครับเช่น downline เราเนี่ยวันนี้เนี่ยเอ๊ะทำไมดูหน้าตาเขาแบบไม่ค่อยสดชื่นเลยดูเหมือนท้อๆสงสัยว่า อาจจะไปถูกปฏิเสธมาหรือเปล่านะครับ เขาอาจจะออกไปทำงานพื้นฐาน ออกไปสปอนเซอร์ แล้วก็ถูกปฏิเสธกลับมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องสังเกตอาการ แล้วเราก็ต้องรีบให้คำแนะนำหรือว่าให้กำลังใจหรือว่าปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดในเชิงบวกให้กับ downline ของเรา เขาจะได้กลับมามีกำลังใจในการทำงาน หรือว่ามีความเชื่อมั่นในการสร้างธุรกิจ AIMSTAR ต่อไปนะครับ หรือว่าเวลาที่เรานั่งเรียนรู้อยู่ในห้องเรียนรู้เนี่ยนะครับ แล้วก็ downline ของเราเนี่ยก็นั่งอยู่ในห้องเรียนรู้เช่นเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องสังเกตนะครับปฏิกิริยาของ downline ของเราว่าเขาตอบสนองต่อการเรียนรู้แบบไหนนะครับ เอ่อเวลาวิทยากรพูดเนี่ยในจังหวะที่ทุกคนหัวเราะหรือว่าทุกคนเอ่อปรบมือนะ downline ของเราเนี่ยเขาหัวเราะหรือเปล่าหรือว่าเขาปรบมือร่วมด้วยหรือเปล่าเขาโต้ตอบการเรียนรู้แบบไหนนะครับหรือว่าเขานั่งหลับหรือว่าเขานั่งคุยหรือว่าเขานั่งเรียนรู้แต่ว่าหน้าตาดูเคร่งเครียดจังเลยหรือว่าเขามีลักษณะเหมือนกับ ไม่ยอมรับในเรื่องของการเรียนรู้ที่ได้ยินได้ฟังนะครับซึ่งถ้าเราเนี่ยสังเกต downline ของเราเนี่ยอย่างละเอียดนะครับในทุกๆขั้นตอนเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ย สามารถที่จะติดตามแก้ไขนะครับให้ downline ของเราเนี่ยมีมุมมองต่อการเรียนรู้ในเชิงบวกเนี่ยมากขึ้นเราสามารถที่จะปรับให้เขาเห็นถึงการเรียนรู้ให้เขาเห็นถึง ประโยชน์ที่เขาจะได้รับจากการเรียนรู้หรืออะไรต่างๆเหล่านี้หรือว่าเวลาที่เราเนี่ยนะครับนำเสนอสินค้านะครับบางครั้งเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเพื่อนของเราคนนี้เขาสนใจเครื่องสำอางบำรุงผิวนะครับเราก็อยากจะไปนำเสนอเครื่องสำอางบำรุงผิวให้กับเขานะครับแต่ว่าพอเรานั่งคุยไปสักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็จะพูดถึงเรื่องการเจ็บป่วยของตัวเองบ้างหรือว่าของคนในบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางทีก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าเออเขาก็ อยากรู้จังเลยว่าเขาจะต้องทำยังไงดีนะเขาไม่ค่อยอยากจะกินยาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งแน่นอนนะครับถ้าเอ่อเขามีอาการลักษณะแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องสังเกตแล้วก็เราอาจจะรู้สึกได้ว่านะครับวันนี้สงสัยจะไม่เหมาะแล้วล่ะที่เราจะคุยเรื่องราวของเครื่องสำอางบำรุงผิวนะครับเราก็อาจจะปรับการคุยนะครับมาคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของการดูแลสุขภาพแทนนะครับและบางทีเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีโอกาสในการที่จะแนะนำนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Vital Star เพื่อการดูแลสุขภาพของเขาก็เป็นได้นะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องของการสังเกตนะครับซึ่งแน่นอนว่าเราอ่ะจะต้องค่อยๆฝึกนะครับยิ่งเราทำงานพื้นฐานมากเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะเก่งขึ้นในการสังเกตนะครับแล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะดูแลทีมงานของเราเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ อาชีพศิลปินนักวาดภาพนะครับนอกจากเขาจะมีฝีมือในการวาดภาพแล้วมีความสามารถในการวาดภาพแล้วเนี่ยนะครับคุณหมอมองว่าจุดเด่นของศิลปินนักวาดภาพเนี่ยก็คือจินตนาการนั่นเองนะครับเชื่อว่านะครับศิลปินนักวาดภาพเนี่ยก่อนที่เขาจะลงมือวาดเนี่ย ส่วนใหญ่เลยคุณหมอรู้สึกว่า เอ่อ เขาน่าจะเหมือนกับมีภาพที่มันเกิดขึ้นอยู่ในหัวเขาอะ เกิดขึ้นอยู่ในจินตนาการของเขาอะ เกิดขึ้นอยู่ในความคิดของเขาอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาเนี่ยนะครับ เอ่อ วาดภาพลงไปหรือว่า เอ่อ ลงสีไปหรือ เอ่อ ลงปลายผู้กันลงไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ภาพที่ออกมาเนี่ยในที่สุดเนี่ยมันก็จะเป็นไปแบบที่เขาคิดเอาไว้ก่อนใน ในจินตนาการของเขานั่นเอง เช่นเดียวกันนะครับกับการทำธุรกิจเอมตาของเรานะครับ ถ้าเราต้องการที่จะประสบความสำเร็จ เราจะต้องมีจินตนาการของภาพความสำเร็จของเราเนี่ย ที่เราสามารถมองเห็นภาพในอนาคตของเราว่าเมื่อเราประสบความสำเร็จในธุรกิจเอมตาเนี่ยชีวิตของเรามันจะเป็นแบบไหน รายได้ของเรามันจะเป็นแบบไหน อิสรภาพของเราเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมากขนาดไหนนะ มันจะเติมเต็มความสุขให้กับชีวิตของเราแบบไร้ความกังวล เราสามารถที่จะดูแลคนที่เรารักในครอบครัวของเราเนี่ยได้อย่างแบบเต็มที่เลย เพราะผลของความสำเร็จที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการมองเห็นภาพของเราในอนาคต ภาพความสำเร็จเนี่ยมันจะเป็นแรงจูงใจให้เราเนี่ยนะครับมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ ทุ่มเทในการลงมือทำอย่างไม่ลดละเลยนะครับ เพื่อที่จะได้มาซึ่งความสำเร็จในธุรกิจเอมตาตามเป้าหมายที่เราตั้งใจเอาไว้นะครับ อีกหนึ่งอาชีพนะครับที่อยากจะพูดถึงก็คืออาชีพช่างแต่งหน้านะครับ ช่างแต่งหน้าเนี่ยนะครับนอกจากเขาจะมีความสามารถในการแต่งหน้าแล้วเนี่ยส่วนตัวของคุณหมอมองว่าช่างแต่งหน้าเนี่ยเขาจะมีจุดเด่นที่สำคัญมากๆอันหนึ่งเลยนะครับก็คือสังเกตว่าช่างแต่งหน้าเนี่ย เวลาเขานั่งแต่งหน้าให้ลูกค้าเนี่ย เขาจะมีความสุขอ่ะคุณหมอว่ามีความสุขกับการได้แต่งหน้าเพราะฉะนั้นจุดเด่นของช่างแต่งหน้าก็คือการทำงานแบบมีความสุขแล้วเขาจะรู้สึกสนุกรักในงานที่เขาทำนั่นเองนะครับเช่นเดียวกันนะครับกับการทำธุรกิจเอมตานะครับอย่างที่คุณหมอมักจะพูดบ่อยๆเลยว่าเวลาเราทำธุรกิจเอมตาเนี่ยถ้าเราทำธุรกิจเอมตาแล้วเนี่ยเราทำแล้วเรามีความสุขเราสนุกกับมันเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยมีพลังในการสร้างธุรกิจมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วเนี่ยมันมีความสุขเช่นการที่เราได้ใช้สินค้าเอมตาแล้วเราได้เปลี่ยนแปลงตัวเองจากการใช้สินค้าเอมตาการที่เราเนี่ยได้มีโอกาสนะครับเอ่อเรียนรู้การใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไวท์สตาร์ชุดลดน้ำหนักนะครับแล้วก็สามารถทำให้เราเนี่ยสามารถลดไขมันส่วนเกินนะครับสร้างกล้ามเนื้อให้กับร่างกายของเราได้รูปร่างของเรากระชับมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเราสนุกกับมันมากๆเลยกับการใช้สินค้าแบบเนี้ยแล้วเราก็จะสนุกกับการแบ่งปันสินค้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้การทำธุรกิจของเราเนี่ยสนุกไปด้วยนะครับแล้วทำให้เราเนี่ยรู้สึกได้ว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยเราก็เป็นคนหนึ่งนะที่สามารถประสบความสำเร็จได้เพียงแค่เราเนี่ยสนุกแล้วก็รักกับการทำธุรกิจเอมตานั่นเองนะครับ วันนี้นะครับคุณหมอก็พูดถึงสี่อาชีพนะครับที่ ยกตัวอย่างหรือว่ามุมมองของคำว่าจุดเด่นในแต่ละอาชีพนะครับ ซึ่งคุณหมอว่าจริงๆแล้วเนี่ยในแต่ละอาชีพเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ ก็คือ คนที่เขาจะประสบความสำเร็จในแต่ละอาชีพเนี่ยเขาต้องมีความสามารถเฉพาะตัว เรียกว่ามีจุดเด่นหลายข้อมากๆนะครับ ซึ่งตัวเราเองเนี่ยเราก็ควรที่จะได้มีโอกาสเรียนรู้แล้วก็นำจุดเด่นเหล่านั้นเนี่ยมาพัฒนาตัวเราเอง มาเพิ่มขีดความสามารถให้กับตัวเราเอง สร้างจุดเด่นให้มันเกิดขึ้นในตัวเรา ซึ่งทุกๆจุดเด่นนะครับที่เราสามารถนำมาใช้เนี่ยในการสร้างธุรกิจ AIMSTAR ของเราเนี่ยมันก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในธุรกิจ AIMSTAR ได้นะครับ แล้วก็ใน อี พี ต่อๆไปเนี่ยคุณหมอก็จะนำเสนอมุมมองหรือจุดเด่นในอาชีพอื่นๆกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอพูดถึงจุดเด่น สี่ อาชีพนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ